เอ้ามีเงาด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ เอออันนี้ก็คือห้อง
อันยอง
안녕하세요 อันนี้ก็คือห้องที่คอนโด สวนพลู ศุภาลัยนะคะ อีลีนะคะ หรือว่าอีลิเต้นั่นแหละค่ะ <laughs> อันนี้เป็นห้องชั้น สิบห้า นะคะ ขอเชิญทุกคน
ห้องเบอร์อะไรก็ลืม
ห้องเบอร์ หนึ่งเก้าแปดทับเก้าเจ็ด นะคะ อาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะคะ ใครสนใจเนี่ยก็ขอติดตาม เอ้ยชื่ออะไรวะ ขอเช่าได้นะคะ หรือจริงๆเราก็จะขายนะคะ ก็คือตอนเนี้ยไม่มีเงินแล้วจริงๆ ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆนะคะ เอออ่ะเออพามาชมในส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวของเราทำได้ทุกอย่างอาหารไทยจีนเกาหลีฝรั่งยุโรปอะไรเวียดนามเลยคือทำได้หมดเลย แต่ว่าจะทำหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของ
ทำอร่อยหรือเปล่า
ใช่ เป็นเรื่องของคนที่จะมาทำนะคะ
เป็นเรื่องของฝีมือ
ใช่เป็นเรื่องของฝีมือล้วนๆนะคะ ถ้าไม่มีฝีมือก็พยายามทำให้ตัวให้มีฝีมือนะคะ อันนี้ทุกอย่างใช้ได้งานได้นะคะ อันนี้คือเปิดไฟเป็นแบบดูดเดิดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี้เป็นลานซักล้างนะคะ เป็นลานซักล้างคุณจะซักผ้าก็ได้ หรือซักสนงสนายกางเกงในหรือว่าล้างจานหรือว่าอะไรใด ๆ คือได้หมดเลยนะคะ ตู้ด้านบนเก็บของได้เยอะมากมากกว่าพันชิ้นนะคะ ด้านล่างมากกว่า เจ็ดหมื่น ชิ้น เก็บได้เลย เก็บได้หมดทุกอย่าง
ถามสิว่าเราอยู่มากี่ปีเราก็อยู่ได้
เราอยู่มา ห้า ปีนะคะ อยู่ได้สบายๆที่เหลือเฟือ อันนี้นะคะเป็นส่วนของคนที่เป็นเป็นห้องเก็บของเข้าไปนี้ลึกมาก คือเปิดเข้าไปเราต้องเดินซ้ายขวาอะไรบนล่างอะไรอีกเยอะมาก คือจะเก็บของได้อย่างเยอะมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีพวกแบบ อุปกรณ์ atomizer ต่างๆ อะไรเงี้ย ยัดเข้าไปได้เลย นี่เป็นตู้เก็บของของเรานะคะ ส่วนอันนี้อะไรคะคุณ
ไม่ถ่ายให้
อยู่ดีๆ คุณเรียกพูดอะไรก็ไม่รู้คุณมาด้วยกันสิคะ
ขอถ่ายให้
ไม่ได้ไม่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  ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกตู้โชว์ พวกแบบบางทีเราได้รางวัลเอ่อโนโนเบลใช่ป่ะ หรือว่ารางวัลแบบอะไรเงี้ยมาก็คือ
ตุ๊กตาทอง
เออตุ๊กตาทอง สุพรรณหงส์
รางวัลสันติภาพ
เรือทองคำสันนิบาตหรือ อัตอัตชีวประวัติเอออะไรวะ อัตนิบาตอ่ะใช่ไหมเถอะ
อะไร
ก็เก็บไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่มีอะไรโชว์ ก็ไม่ต้องโชว์ก็ก็วางของไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้เปิดนี้ยัง ได้เปิดนี้ยัง
ไม่ต้องเปิดเนี่ยมันเป็นห้องเป็นตู้เก็บของเป็นห้องเก็บของที่มันลึกลงไป จริง ๆ มันเจาะลงไปถึงชั้นใต้ดินเลยนะอ่ะไม่ได้ไปเล่นอ่ะ ส่วนทางด้านนี้เป็นพวกลิ้นชักไว้เก็บออกของต่างๆ ข้างล่างนั้นนะคะ จะบอกให้ว่าถ้าใครมาเช่าเนี่ย จะบอกลงไปในนี้เลยดีไหมไม่ดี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 ไม่บอกเราจะไม่บอกเลยว่าข้างล่างนั้นมีอะไรนะคะ
ยัง
ทางด้านนี้นะคะ คุณคุณพี่คนนี้ก็จะถ่ายให้เราอ่ะไม่ต้อง
เออไม่อยากถ่ายให้
มาทางนี้สิคะคุณคะ
ไม่เอา
ทางด้านนี้นะคะก็เป็นโซนของห้องรับแขกนะคะ จะเดินลึกเข้ามาลึกลึกลึกตรงเข้ามาเกือบทางด้านหลังเลย เป็นโซนของห้องรับแขกก็จะมีโซฟาขนาดที่ใหญ่แบบใหญ่จุคนได้แบบ สิบกว่าคนเลยจุเลยจุขึ้นขี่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 กันไปเลยนะคะทางด้านหลังนี้เป็นอิฐนะคะอิฐของเรานี่สั่งตรงมาจากทางโซนของเอ่อฝรั่งเศสนะคะยุโรปเพราะว่าเราเป็นคนที่ไปเที่ยวยุโรปบ่อยอะแล้วเราก็แบบเฮ้ยเที่ยวยุโรปบ่อยเราอยากจะได้อิฐจากทางยุโรปเนี่ยมานะคะเราก็เลยสั่งมาเลยคือแบบยกมาเลยขอให้ยกตรงปราสาทตรงที่แบบตรงนั้นที่เราชอบมาเลยนะคะตรงนี้นะคะแต่อิฐตรงนี้มันร่อนได้นะฉีกออกมาเป็นแผ่นๆได้อันนี้เป็นข้อดีของของการเคลื่อนย้ายอิฐ
ยุโรปยุโรป ทำที่ไหนเนี่ย
นะคะนะคะต่อไปก็คือเป็นโซนของโต๊ะนะคะโต๊ะนี้นะคะเป็นโต๊ะหินโต๊ะหินนะคะอันนี้เป็นโต๊ะหินนะคะซึ่งหนามากนะคะอันนี้ดีมากวาง ร้อนเย็นได้หมดเลยแต่เป็นรอย <laughs> วางได้จริงๆแต่เป็นรอยเพราะฉะนั้นคือของแพงก็จะอย่างเงี้ยนะคะนี่คือจะอวดไงว่าของแพงเนี้ยของแพง
อันนี้ไม่แพง
<laughs> เป็นรอยหมดเลย <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ไงก็เลยใช้แล้วก็เป็นอย่างอันนี้เป็นเอ่อทีวีขนาดใหญ่มากนะคะร้อยกว่านิ้วเหลือแค่เนี้ยสี่สิบเก้านิ้วมั้งคะจะไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องสาระ
แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีตู้เก็บของอีกนะคะเปิดมาได้ลิ้นชงลิ้นชักเก็บของได้อีกนะคะไฟที่มีเรืองขึ้นมาด้วยเห็นไหมคะไฟเนี่ยไฟจะมีเรืองขึ้นมาด้วยนะคะแต่จะมีเสียงจี่นิดหน่อยก็ตามนั้นนะคะส่วนผ้าม่านมีสองชั้นนะคะเป็นชั้นแบบโปร่งแสงนะคะแล้วก็ชั้นทึบนะคะส่วนชั้น
แค่วันหมดอายุ เดือนหกอะไรนะ
<laughs> สวยค่ะด้านนอกเป็นวิวจากชั้นสิบห้านะคะคุณมองออกไปเห็นทุกอย่างเห็นหมดเลยนะคะแล้วก็มีโซนรับประทานอาหารด้านนอกได้อีกนะคะคุณสามารถเอาเก้าอี้เอาอะไรเนี่ยไปนั่งรับประทานอาหารปิ้งหมูกระทะได้หรือว่าจะเป็นปลาแซลมอนปลาเอ่อทราวหรือว่าปลาอะไรก็ได้นะคะปลาอะไรวะอืมนะคะ
ปิ้งหมูกระทะได้
อันนี้นะคะ คุณสามารถปรับ อุณหภูมิห้องนะคะปรับแอร์เปิดปิดไฟได้ด้วยโดยที่คุณไม่ต้องเดินไปที่สวิตช์ไฟนะคะอันนี้ข้อดีของมันเยอะมากนะคะแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือใช้ไม่เป็น
แต่ทำไม่เป็นอ่ะ
<laughs> ตั้งแต่มาอยู่ก็ยังไม่เคยใช้เลยนะคะอ่ะต่อไปเราเดินเข้ามาจนเหนื่อยแล้วนะคะบ้านค่อนข้างกว้างเข้ามาอีกประตูหนึ่งนะคะเราก็จะเจอกับเป็นห้องนอนค่ะทางด้านนี้ห้องนอนก็คือนอนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในห้องนี้ก็จะมีแค่เตียงเท่านั้นนะคะนอกจากเตียงยังมีผ้าห่มแถมให้ด้วยนะอันนี้เป็นไฮไลท์เลยคือมีเตียงมีผ้าห่มแถมให้แล้วก็มีหมอนแถมให้ด้วยอันนี้ให้ไปฟรีๆเลยไม่ได้คิดเงินเลยนะคะคือแบบสุดยอดอ่ะบอกตรงแล้วยังมีทีวีให้ด้วยนะคะตรงตรงนี้นะคะซึ่งทีวีอันนี้เป็นทีวี Panasonic นะคะการใช้งานค่อนข้างจะง่ายมากๆเลยนะคะคือดึงปลั๊กแล้วออกแล้วก็เสียบเข้าใหม่เพราะว่ามันพังบ่อยมากขอร้องเร็วค่ะอย่าซื้อทีวียี่ห้อนี้นะคะแต่ว่าเราก็คือแถมให้มันคือมันใช้ได้แหละมันนานๆทีวีมีปัญหาก็คือวันละสองสามครั้งแค่นั้นแหละทางด้านนี้ก็เป็นจุดที่เราเคยเอามาแบบ ถ่ายภาพนะคะปกติแล้วก็เราจะถ่ายภาพตรงนี้เพราะว่าเราทำเอาสตูแกลเลอรี่อยู่แล้วไงใช่ไหมเออนะ อันนี้ก็เป็นผ้ามงผ้าม่านแล้วก็มีวิวเปิดหน้าต่างออกไปได้นะคะ แต่ว่าไม่มีระเบียงนะคะ ส่วนท่านนี้เรากำลังเดินมาที่ walk in closet นะคะ walk in closet อันนี้สั่งทำเป็นพิเศษเลยนะคะ ไม่มีห้องไหนในศุภาลัยที่มี walk in closet แบบนี้เลยนะคะ มีห้องนี้ห้องเดียวเลยนะคะ เราสั่งทำเป็นพิเศษ เพราะว่าเราเป็นคนที่แต่งตัวจัดมากนะคะ จัดว่าแต่งแบบเนี้ยนะคะ เปิดประตูเข้าไปนะคะ เป็นอันนี้เป็นแบบ ซี ทู ให้แบบเซ็กซี่แล้วใจเล็กๆ ข้างในก็จะแบบอาจจะเห็นหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะเปิดประตูเข้าไป ก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นชุดเอ่อเปิดไฟนิดนึงนะคะ เป็นชุดเอ่อโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นข้อดีคือมันมันมีดีหลายอย่างกระจกมันก็ใหญ่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็แบบมีชั้นแบบพวกวางแบบเอ่อชาแนลอะไรที่แบบเป็น perfume ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นชั้นที่เก็บเอ่อลิ้นชักนะคะ พวกนี้ก็จะเก็บพวกแก้วแหวนนาฬิกาต่างๆ ที่เราแบบเราอยากจะโชว์อะว่าเราแบบเราแบบมีเงินเยอะเราซื้อมาเยอะฟุ่มเฟือยอะเออไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วเป็นเก็บพวกแบบเข็มขัด แล้วก็พวกอะไรที่เราจะได้มองเห็นว่าเราเก็บไว้ที่นี่นี่แหละเพราะเราเป็นคนขี้ลืมนะคะ ด้านล่างก็ยังมีที่เก็บเสื้อผงเสื้อผ้า ส่วนฝั่งนี้ก็จะแขวนเสื้อแบบนี้เลยนะคะ จริงๆแล้วมันมีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าไฟเสียไปแล้วค่ะ แล้วก็มีโรลิ้นชงลิ้นชักอันนี้เก็บของได้ ข้างล่างนี่ก็มีราวแขวนกางเกงได้นะคะ ต่อไปจะเป็นห้องน้ำนะคะ ในส่วนของห้องน้ำก็คือเปิดประตูเข้าไปเลย ห้องน้ำนี่ดีมากนะคะ สามารถใช้ทีเดียวได้เป็น ห้า คน สิบ คนเลย เพราะว่ามีประตูสองด้านให้ connect กันได้ นั่นแหละคือประโยชน์ของห้อง connect นั่นนะคะ เนี่ยนะคะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำคุณคะคุณคุณไม่เปิดไฟให้ดิฉันเลยอะคะ ไม่ทำงานเลยแล้วจะปล่อยห้องขายได้ยังไงใช่ไหมคะ นี่นะคะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะมีไฟตรงนี้ให้เผื่อเวลาเราแบบบีบสองบีบสิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะต้องแบบเออเห็นไฟมันสะท้อนหน้าเราอะไรอย่างนี้นะคะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะ แล้วระบบน้ำนอนน้ำร้อนน้ำนอน น้ำร้อนที่นี่คือดีเยี่ยมมาก ร้อนมากร้อนสุดๆไปเลยนะคะ ผิวเผินพองไปเลยนะคะ แล้วก็มีชั้นที่แบบโชว์แบบ ให้มันสายตาเราจะแบบผ่อนคลายจากการพักผ่อนโซนอุจจาระปัสสาวะอันนี้ตรงนี้เลยนะคะ ขอร้องว่าอย่าปล่อยไปที่อื่นต้องต้องตรงนี้เท่านั้น แล้วก็ทางด้านจุดอาบน้ำของเรานั้นเราจะมีทั้ง rain shower and shower ให้ด้วย แล้วที่เป็นไฮไลท์สำหรับเพื่อนๆของเราก็คือ ทุกคนค่ะ ทุกคนสามารถนั่งอาบน้ำตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยขาเริ่มไม่ไหวแล้วอ่อนแรงแล้วอ่ะอ่อนแรงมีปัญหาทางด้านการแบบ พักผ่อนก็คือเชิญนั่งอาบน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณจะไม่มีวันลื่นหรือว่าหกล้มเด็ดขาดเลยนะคะผมนี่เลยค่ะ เป็นไฮไลท์คุณจะต้องมีในที่นี่เราแถมนี้ให้เลยนะคะ กระจกกระจกใหม่กริปใหม่กริปนะคะ แล้วก็คนนี้ก็คือเจ้าของห้องนะคะ คุณมีอะไรจะพูดไหมคะ
จะเช่ากันเถอะ
อะอะไรนะ
เช่าไหม
มาเช่ากันเถอะ
อืม
เขาพูดได้เท่านั้น
คำสมิดา
คำสมิดา ขอบคุณมากนะคะ โอ้ แล้วส่วนของพวกสว่างสวัสสสวัสดิการใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรคะ facility อ่ะฮะ พวกเนี้ยพวกสระว่ายน้ำฟิตเนสเราเลยคือเราแบบ
ไปดูตอนหน้า
ไม่ใช่คือฟิตนงฟิตเนสละอะไรพวกเนี้ยค่ะ นี่เริ่มรำคาญแล้วบอกว่ากูไปดูดอนหน้า มึงพอแค่นี้ก่อนไหมเออนานไปกะว่าอัดคลิปเล่นๆ ไม่คือจริงจังนะอ่ะก็คือพวกสระว่ายน้ำฟิตเนสหรือแบบ rooftop ห้องประชุมหรือลานจอดรถ
มีครบเลย
มีทุกอย่างนะคะ แล้วก็ดีมากที่อื่นมีหมดเลย
ที่อื่น
ที่นี่ก็มีนะคะ ที่นี่ก็มีเล่นตลกที่ไหนเนี่ยเราอะนะ ก็คือที่นี่ก็มีนะคะ ที่นี่มีอย่างดีแล้วยามรปภนี่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะคะ ที่นี่มีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เหลืออยู่ สาม คนข้างหน้านะคะ ไม่มีอยู่มีอยู่รปภเขามีเยอะอยู่ แล้วรปภจำทุกคนได้หมดเลย เพราะนั้นอย่ายืมตังค์เขาเชียวเขาจำได้นะ ไม่เปิดประตูให้เข้าด้วย เขาจำหน้าได้หมดเลย แล้วก็พวกแบบพัสดุพัสดุอะไรมาเนี่ยคือจำได้เลยเดินผ่านนี้เรียกเลยนะคะ ว่าพี่คะมีของมาคืนมาอีกแล้วจาก Shopee ไม่เอาอะไรแบบนี้พวกลูกค้าปลายทางอะไรเงี้ยโอเค ขอรับความขอบคุณนะคะ ที่ชมมาถึง สิบ นาทีนะคะ ขอบคุณมาก อย่าลืมมาเช่ากันนะคะ ไม่ใช่เอาแต่ดูคลิป สวัสดีค่ะ